เอ๊ะอันนี้ทำตาเหรอตึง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 
มองมองมองลาย
จับปูดำและขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเลสนุกเคี้ยวอะไรอะเคี้ยวอะไรฮะ โอ้โหแม่คุณทำอะไรมาให้กิน้คะ
โอ น่ากินจังเลย
โอ้โห
อืม
แม่คุณทำเมนูอะไรคะเนี่ยมาดูกันสิ
กินไหมคะ
โอ
กินไหมคะ
้
ไหนกลับกล้องยังไงกลับกล้องยังไง
เธอจะหยิบ
โอ้จะหยิบเหรอหนูจะกินหัวปลีไหมคะ
อืม โอ้
น้ำลายไหลเลยไหมล่ะ
อื ม
อุ้ยน้ำลายแจ๊ะแจ๊ะเลยอ่ะ
แจเลย
นั่นเดี๋ยวเธอจะปากเขียวใหญ่เลยเนอะปากเขียวใหญ่เลย
เอาสักชิ้นหนึ่งเอาสักชิ้นหนึ่ง
นี
ปากเขียวให่ญ่เลย
ยำหัวปลีปลากระป๋องนะ
อืม
เฮ้ย
ทุกคน
โอ
ดูดิดูดิ้
เอาช้อนมา
เคี้ยวเคี้ยว
เฮ้ยยกนิ้ว
เอาช้อนมา
กดไลค์กดไลค์
ยกนิ้ว
กดไลค์กด
ให้เลย
ยกนิ้ว
ไลค์
กดไลค์
อื
กดไลค์ให้เลย
ม
เดี๋ยวเอาชาเอาเตนเตะ
<laughs> กดไลค์ให้เลยเหรอ
อื
กดไลค์ก่อนเยี่ยมก่อนโอ้ย
ม
โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยม
ปาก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 
อื
เยี่ยมเลยค่ะ
ม
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ทำไมทำปากกัน
ไม่ให้กินไงเออ
อยากกิน เดี๋ยวก็ถีบละ
เออ
ดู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 
อื ม โอ
ตึงตึง้ตึงตึงตึง
แม่คุณทำอะไรมันเนี่ย
ตึงตึง
น่ากินจังเลยอืม
ไม่ถึงสักที
เขาธรรมดาก็จะต้องจับ
อ๋อจับไม่ได้จับไม่ได้
ถ้าให้โดนอะไรก็ เขาจะต้องจับ
ไม่ให้จับเหรอ
อื ม เราไปดูไหมว่ามีอะไรอีก
กระโปรงเปิดกระโปรงเปิด
นะ
ว้าว มันน่ากินจริงๆเลยค่ะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ เยี่ยมเลยไหมคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปดูสิไปดูกับข้าว
ไปดูกับข้าวกันมีอะไรกินบ้าง
มีอะไรกินคะ
อืม
ไปดูกันโอ้ไม่คุณทำกับข้าวไว้แล้วเหรอ
อืม นี่
ไหนดูซิดูซิเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
มีอะไรเปิดเปิดเปิด
ถ้าคุณมาถึงไหมคุณก็ทำกับข้าวให้เลยโอ้โห
เปิดเปิดเปิด โอ
อะไรวะเนี่ย
้ แกงไก่ปลา
ไก่ป่าไก่ป่าอะไรอะ
แกงไก่ปลาตะตุ
<laughs> อันนี้ผักหวาน
<laughs> อันนั้นในผักหวาน
นู้นมากินไหม
อันนั้นหน่อไม้
เราต้องกินคู่กับ
โอ
น้ำพริก้คุณบังออนนะ
น้ำพริกเดี๋ยวเดี๋ยว
พริกเผาพริกเผา
โน่โน่โน่แม่ทำมาแล้ว
น่ากินไหม
ใส่ไอ้มะม่วงด้วย
น่ากินไหมสันดี
อืม
โอ้ยอยากกินแล้วสิ
อืม โอ
ใช่ไหม้
เอาช้อนมาเอาช้อนมา
กินข้าวกันครับพี่พี่
อืม เอาช้อนมาเลย
พี่กินข้าวกันเถอะ
อืมเอาช้อนมา
กินข้าวกันไหมคะพี่พี่
น่ากินจังเลย ยังมีต้ม อะไรต้มไส้เนื้ออีก
กินข้าวกันไหมคะพี่พี่อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ฮะ
นี่ มีอะไรอีก
มีอะไรคะ
น้ำปลา น้ำปลาเค็ม มีปลาเค็มอีก
โอ้โหมันน่ากินใช่ไหมล่ะหม่ำด้วยหม่ำด้วย
อืม อืม
แสนดีให้พี่ๆหม่ำด้วยไหมคะ
ได้มาเลย
ฮะ
เออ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 ้
โอ อยาก จะจับมันจับอะไรดีล่
เอาอะไรดี
หืม
เอาอะไรดี
เอาอะไรดีคะ
เอาอะไรดี
โอ้เคี้ยวเคี้ยว
เอาอะไรดี
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
บอกแม่คุณ
โอ้ไม่คุณยังไม่เสร็จเหรอ
โอ้โอ้ดูแม่คุณสิทำอะไรได้อีก
อยากจับอยากจับอยากกิน อยากให้กินได้ก่อนนะเดี๋ยวให้จับนะ
เมื่อวันกินอะไรกินผัก เออ
เมื่อเช้ากินแซลมอน
เลยเมื่อวันกินผัก
โอ้โหไปดูกระจกไปดูกระจกไปดูกระจก
ไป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 
ดูกระจกกันสิ ขอบคุณหัวใจนะคะ แซนดี้ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ไม่ <laughs> อุ้ยเล่นน้ำลาย
ดูกับข้าวน้ำลายไล่
อันไหนไหนไหนตุมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันนะกระดึบกระดึบ
โอ้มาแล้วต้มใส่เนื้อ
ว้าวต้มไส้เนื้อ
มองอีกแล้วมองอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
น่ากินมาก
มากันกันอีกแล้ว
โอ้โห
จะเอาจะเอาโอ้โหมันน่ากินมากเลยนะ
ต้มใส่เนื้อ โอ้โห
ต้มใส่เนื้อ
ป้าดังนะ
เหรอ
คุณตาหล่อคุณตาหล่อขอบคุณครับ
เดี๋ยวดิ
<laughs> นั่งรถมานานเบื่อ แสนดีนั่งรถนานมากรถติด
โอ้
เดี๋ยวป้า
โอ้เฮ้ย
โอ้อยากกินเนาะ
โอ้
เอาไหมลูกเอาไหมคะ
คันเหงือกเคี้ยวเหงือก
อย่ามือจับ
แหมมือล้วงเข้าไปเลย
เขาอย่าต้องจับบอกเขาอย่าต้องจับ นี่
เอ๊ะ
ทำไมไม่จับต้มอ่ะ
นี่อะ จับอันนี้เล่นๆ
นี่นี่
โอ้โหมียำปลากระป๋องด้วยนะ ปลากระป๋องโรซ่านะ โอ้โหโอ้โหขอบคุณหัวใจค่ะ
น่ากินจริงๆน่ากินจริงๆเลย
โอ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะฮึนี่ใครนี่คะ แสนดีหรือเปล่า
สิใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ไหม
แบบนี้หรือเปล่า
จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาจะต้องจับหน่อยจะให้ดูว่าเอ้ย
นะเอ๋
นี่
อุ้ยใครมา
ว้าววิกเตอร์
วิกเตอร์มาเหรอ
วิกเตอร์มาแล้ว
วิกเตอร์ครับมานี่หน่อย
เตอร์มาแล้ว
แหม เตอร์มานี่แล้วหอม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 
ได้กิน
วิกเตอร์ก็หอม
ได้กิน
วิกเตอร์ก็หอมใช่ไหมล่ะ
ไหนคะ ตอนนี้แสนดีเริ่มกินแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ทำ
วิกเตอร์วิกเตอร์อานามาแล้ววิกเตอร์มาแล้ว
BLW วิกเตอร์สวัสดีครับ
วิกเตอร์มาแล้ วสวัสดีครับ
โอ้อยากเล่นกับพี่วิกเตอร์เหรอ
อ่า
มานั่งดิมาเล่นกับพี่วิกเตอร์สิ
เออ
วายนั่นของน้องของน้องของน้อง
อ่ะ
อ่ะน้อง
เอาออกไปเอาออกไปก่อน
เตอร์จะกินของน้องเหรอ
วิกเตอร์ เอาไม่ออก
พีเตอร์พีเตอร์พีเตอร์
อ่ะพีเตอร์มานี่มา
มา
มา นั่งลงนั่งลงนั่งลงครับนั่งลงครับ นั่งลงหน่อย
เอ้ย
นั่ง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  มอบมอบ เก่งมากเก่งมากอ่ะน้องจับสิ น้องจับพีเตอร์ได้
จับ
เอาไป
พีเตอร์พีเตอร์
อ่ะจับจับได้จับได้ พอต้องนั่งแล้วก็ให้เขาจับเลย
เออ
อุ้ยบอกคุณเจ็บเข่าไหมล่ะ
จับ
เด้งเด้ง
จับจับนี่
โอ้โห จับพีเตอร์น่ะ
นี่
จับแบบเบา
นุ่มขนนุ่มน่าเอาไปตีพีเตอร์ไม่ได้
ๆ
ขนนุ่มขนนุ่ม ขนนุ่มจริงๆเลย
วิกเตอร์กี่ขวบวิกเตอร์11แล้วค่ะ วิกเตอร์11ขวบแล้ว ลุงเตอร์ ใช่10ป่ะ11แล้วมั้ง หรือ10
10มั้ง
แหละ แต่ดียืนได้นะให้ลองให้ยืน
เดี๋ยวทับ
อ่ะถอด ไหมถอดไหมจะได้
อ่าฮะ
อ่ะค่ะ
อ๋อยืน
อาจารย์จ๋าจ้ะ
จ๋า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  จับหน่อยจับหน่อยเอาขอจับหน่อย
ขอจับหน่อยค่ะขอจับหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะ
อาจ๋าอาจ๋าอาจ๋า
happy
ชอบชอบ
อาจับปูดำและขยำปูนาอาจับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ยละเลยนอนไปจะโอละเฮนอนอุ้ยหลับแล้ว โอละเฮนอนไป
หลับไป
รับแล้ว
หลับแล้วเหรอ
พีเตอร์รับแล้ว
อาจับปูดำแล้วก็ยำปูนาเอ้าจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยละเลยนอนไปโอละเฮนอนไปหลับ
เยี่ยมเยี่ยม
โอละเฮนอนไปหลับไปเย้ พีเตอร์นุ่มมากเลย สวัสดีสวัสดีนะพิมพ์ค่ะ เยี่ยมกดเยี่ยมโอ้โหกดเยี่ยมให้เลย
เนี่ยซ่องมือซ่องมือกดเยี่ยมให้แล้ว
อาจจะปูมาคว้าปูทะเลขอบคุณใจส้มค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ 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 พีเตอร์ให้น้องจับ ใช่ไหมคะโอ้ไม่ถีบพีเตอร์นะคะ ถีบว่าแน่
อันนั้นแน่ อันนั้นแน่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  ทำตาหวานฉ่ำ
ชอบเพลงนี้แล้ว
ทำก่อนทำก่อน
ทำยังไง
ทำก่อนตาหวานทำไงนี่ ตึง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 
ขอพี่เตอร์เป็นกลอง นะอันนั้นนั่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 นเน่ อันนั้นนั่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 นเน่ แอบทีบแอบทีบพี่เตอร์ อันนั้นนั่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 นเน่ เอาไหมคุณร้องเพลง
ทำตีลูกเสือ อะทำเปิ้นทำเปิ้ อะทำเป็นเพลอ มาแตะ
เฮ้ย เต้นเต้นเต้น
อ่ะ
มือยาว
อายุมยามเยอะแยะ อ่ะน้องกลัวมือ
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ เอาป้าพันกินข้าวยัง
มาแกะทำ
ป้าพันกินข้าวก่อนไหม
มา
เอาน้องอาบก่อน
อาบกันละโอเค
อ๋อจะอาบน้ำ
อาบน้ำก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปข้างนอกมาไปช่อง7มา
อาบน้ำค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ